สวัสดีค่ะ
วันนี้นะเรามางานลอยกระทงของน้องฮานีนะคะ
เหรอคะที่โรงเรียนอะไรคะคะเนียน ที่ไหนคะศูนย์อะไรคะ
ช่วยทำเป็นเลิกแกลายฮานาจังผสมไว้
<laughs> ฟังรู้เรื่องไหมคะ ค่ะวันนี้เป็นงานนะคะ ก็มาในนี่ค่ะ โจงกระเบงสีชมพูกันนะคะ ค่ะที่นี่ก็มีซุ้มหมาก้านกล้วยด้วยนะคะไหนคะน้าอาน้าเอาสิ น้าเอาสิหมาก้านกล้วยไหม โอเคเอาขี่สิลูกขี่สิ ฮันนี่เอาอันไหนนี่เอาอันไหนเอา อันนี้เอาอันไหนขี่สิลูกเอาพี่นาขี่เป็นไหม เอาขี่กันขี่กันอ่าอย่างนั้นต้องสะพายไหมลูก กับกับเลยกับกับ กับกับ พี่เอาไปแล้วไปไปซุ้มใหม่
หรือว่าคุณครูอาย
วันนี้น้องฮานินมีการแสดงนะคะ ชื่อออนซอนเดย์ใช่ไหม ใช่ไหมทำยังไงทำยังไงออนซอนเดย์ทำยังไง
ครูทรมองดูแล้วว่าคุณครูอายสวยจังเลยครูอายคะวันนี้ครูอายทานข้าวมาหรือยังคะ
ทำยังไงคะ อ๋อนี่พี่ฮาน่าก็เติมพลังนะคะ
เรียบร้อย คะ
อืมอ่า
เอ๊ะคุณครูอายทานอะไรมาบ้างคะวันนี้
เพื่อนเพื่อนพราวน้องพราวน้องฮาน่าค่ะแล้วก็มีหมิงเต๋อเพื่อนสนิทนะคะ
จัดข้าวเหนียวหมูปิ้งเลยค่ะเพื่อพละกำลังในวันนี้ได้จัดกิจกรรมวันลอยกระทง
ประธานกล่าวเปิดงานนะคะ
ซึ่งเป็นเรื่องของการที่
ฮานีไปไหนคะลูก
ได้ช่วยทำให้เด็กๆได้เรียนรู้ในการที่จะอนุรักษ์ในเรื่องของวัฒนธรรมไทยโดยเฉพาะประเพซ้อมโดยคุณครูเต้ยแล้วก็คุณครูตุ๊กนะคะ
ตาเอ๊ะ ไปแล้วนะคะ
ขอเรียนเชิญค่ะ
การแสดงของน้องฮานีนค่ะ
เตรียมหนึ่งเตรียมหนึ่งนะคะ
เตรียมหนึ่งออนซอนเดย์ ไปแล้วไปแล้ว
ผู้ปกครองพาเด็กๆห้องเตรียมหนึ่งมาหน้าเวทีได้เลยนะคะ
เดี๋ยวเนียนเนียนตัวแสบอ่ะนะนะนะเขาอยู่กับเพื่อนเขาอ๋อ
วันนี้เราจะเก็บภาพทุกภาพเลยนะคะ
แสดงของน้องฮานีนนะคะออนซอนเดย์ค่ะ
ไม่กระพริบตานะคะ กล้องจับไว้ดีๆนะคะ ดูนะว่าเอวใครจะมาก่อน หมอแคนนะคะ นางรำสุดยอดนะคะ
โอ้โห เนียนเจ๋งมากค่ะเนียนเจ๋ง
อ้าวเต็มที่เลยนะลูกเต็มที่เลย
นี่นะคะ แสดงเสร็จแล้วก็จะมากินไอติมค่ะ ที่นี่มีซุ้มไอติมนะคะ นี่ค่ะ ได้ไอติมกันแล้วนั่งได้เหรอลูก นั่งได้เหรอ นั่งกับพื้นไหมคะ
ไม่
ไม่ อร่อยไหมคะโอ้โหโอ้โหโอ้โห
มานี่มานี่
ไอติมก่อนเลยค่ะประเดิม ไปแล้วหาที่นั่งกันแล้ว ไม่ได้ค่ะมันสกปรก ค่ะสี่สาวนั่งกินไอติมกันแล้ว <laughs> อร่อยไหมคะอันนี้อร่อยไหมคะ อร่อยค่ะบอกพี่ฮานะ ไปไหนกันละ นี่นะคะตอนนี้คือมาการกุเอ้ยอะไรนะเดินกะลาโอ้โหดีนะเย็น ฮาน่าทำดิ อืม เออไม่ใช่มันต้องเดินลูกไม่ใช่กระโดดค่ะลูกเดินค่ะ เดินดูสิ ตึงตึง เออได้แหละเจ็บไหมอันนี้เดินเป็นไหมอันนี้ลองดูสิ
ได้ไม่เป็น
เดินไม่เป็นเอาไว้แขวนค่ะนี่เดินไม่เป็นนะคะดูพี่ฮาน่าเอาพี่ฮาน่าสู้ๆเดินมาเอ้ยยะเอ้ยยะ
แม่ไม่ไม่ไม่ค่ะ
เอ้ยยะเอ้ยยะ ดึงเชือกตึงๆ โอ้เออเออ นั่นแหละได้แล้วเดินไปฝั่งนู้นเดินฝั่งนู้นไม่ต้องเข้าป่ามา โอ้ เดินไม่เป็น อ่าแขวนแล้วค่ะใส่ถุงเท้ากลับคืนค่ะลงทุนถอดรองเท้าเลยนะคะ ได้แล้วนินได้แล้วอันนี้เดินนินเดินจุดจุด <laughs> พอแล้วเหรอลูก เดินได้นิดเดียวค่ะ ไปไม่ทันค่ะรีบมากค่ะฮาน่าฮานินฮาน่าฮานิน ฮานินตรงไหนคะนี่เราตรงไหนคะตรงนู้นเหรอคะ ฮาจะบิงต่อโอ้ฮาน่าลอยกระทงค่ะ ฮานินลอยกระทงค่ะ อร่อยเลยว้าวฮานินวางเลยเอาปัดปัดโอเค bye bye ด้วย bye bye ชนของเพื่อน โอ้โอ้ของเพื่อนคว่ำ โอ้ย วุ่นวายกันน่าดูนะคะเด็กๆน่ารักทั้งนั้นเลยค่ะ bye bye ยัง bye bye กระทง bye bye นะคะสมถัดมาเป็นโตเกียวค่ะขนมโตเกียว แล้วก็มีขนมอันนี้ เด็กๆเดินกินโตเกียวค่ะ ระหว่างรอเพื่อนๆแสดงนะคะ ขนมโตเกียว อร่อยไหมลูก อร่อยอ๋อเต้นได้เต้นได้ ว้าย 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 อุ้ย <laughs> ไป นี่นะคะ แม่ก็พักเหนื่อยค่ะ ไอติมเหมือนกันไหนอันนี้ได้อะไร อ่าได้ถั่ว <laughs> ได้เอาไอศครีมอีกแล้วถ้วยที่สองแล้วค่ะ อร่อยไหม สนุกไหม สนุกค่ะ นี่นะคะก็จะมีซุ้มต่างๆนะคะ มีไอติมมีเฟรนช์ฟรายมีขนมไก่ทอดนะคะ แต่ว่าวันนี้เราพอแค่นี้นะคะเอาเราจบคลิปกันแค่นี้ค่ะ บ๊ายบายกัน บ๊ายบายค่ะนี่บ๊ายบาย